กิดอะไรในชีวิตก็พูดอะแต่ไม่เอามั่วซั่ว
พี่ล็อกจอกันด้วยนะครับทุกคนนะ
มึงกดล็อกจอด้วยนะไอ2D 3D ไม่ต้องเล่นนะเล่นแบบไปทางเดียวกันอะล็อกจอไปเลยจะได้รู้ว่าไหนซ้ายไหนขวา
เข้าได้แล้วเข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
เข้ามาเข้ามา มึงออกมาตั้งสามแยกเลยสามแยกบน
เลยรออะไรกันครับเข้าได้แล้ว
มึงเข้ามาเข้ามามึงวิ่งขวามาตั้งสามแยกวิ่งขวามา มึงตั้ง stay alert เปิด auto กันไว้ด้วย อาชีพที่แบบไม่ต้องใช้อะตั้งสามแยกเลย
แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรง
มีป้ามีป้ามันมาไม่มาไม่เนี่ยมึงฆ่าที่ระหว่างทางเนี่ย ตัวสองตัวเองมึงฟังกูไปเลข7เลยมาเลข7เลยมาเลข7เดินมาเลยไหลมาเลยไหลยาวมาเลข7เลยข้ามไปได้ปะ ไอ้มึงมาชิดกำแพงล่างชิดกำแพงล่างชิดกำแพงล่างสาด damage ลงไปดิเนี่ยข้างล่างนี่มึงสาด damage ลงไปได้สาดไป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  เดี๋ยวมึงสาดไปก่อนสาดไปก่อน สวยสาดทิ้งไปกลับมาในเสาอะมายึดใหม่ มึงฟังกูสาดตรงเดินขวามาเดินขวามาเดินขวาเดินขวาเอาข้างล่างนะจะเอาเวอร์เจนะข้างล่างนะขอแลนมาขอแลนมาเดินเดินมาเดินมาเดินมาไล่ไล่เลยไล่ไล่เลยมึงไล่เลย กูแมนดาไปแล้ว ไอ้เวอร์เจมันมีคนปะวะ มึงเดินสาดไปเลยมึงไล่ไปเลย
แมนดาไปแล้วตรงนั้นอะ
แมนดาไปแล้วเดินมาแล้ว มึงเดินเดินเดินเหยียบเลยเดินเหยียบมึงเดินเหยียบเลยเหยียบมาเลยมันไม่มีอะไรแล้วไอ้เหี้ยคือมันโคตรกากอะให้กูมาทำอะไรนี่ เสาหนึ่งตั้งบันไดก่อนตั้งบันไดก่อนตั้งหน้าบันได ไอ้ตั้งหน้าแคบหน้าตั้งหน้าแคบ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 รีบมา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 รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน ตั้งตรงแลนมึงแลนกระจายกระจายด้วยถ้ามึงแลนเป็นผืนเดียวมึงโดนลบคือมันหายหมดเลยนะ มาเดินมาเดินมาเดินเดินขึ้นเสามาเดินขึ้นเสามา เดินขึ้นบันไดมาเลย ไม่มีคนว่ะไอ้มึงมาปิดแคบขวามาปิดแคบขวาดิที่ไม่ใช่ตัวทีเอ้ยแค่ไอ้มัน
ข้างล่างมีข้างล่างมีหลัง
เมล่างสาด damage ล่างสาด damage ล่างสาด damage ล่าง กูลบแรงลบแรงลบแรงแล้วมันได้มันได้บีบมาเดินเดินเหยียบมาเดินเหยียบมาเดินเหยียบมา
ลบแรงอีก
มึงเดินลงมามึงเดินลงมาเดินลงมาเลยข้างหลังโดนนะถ้าไม่เดินลงมา ไม่เป็นไรตีได้ก็ตี
เต็มเลยเต็มเลยวิ่งออกแล้ววิ่งออกแล้ววิ่งออกแล้ว
ไม่ไหวบอกงั้นไง
เดี๋ยวอยู่ยังอยู่
ไอ้ฝั่งแปดเดินฝั่งแปดสะพานเดิน ฝั่งแปดสะพานเดิน เกี่ยวเยี่ย
เยอะจัด
ลอย
ตรง7เยอะจัดอ่ะ
อุ้ยโดนสอง
แล้วลบแล้วลบแล้วลบแล้ว
ฆ่าอยู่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 
ลบอยู่ลบอยู่
กูแมงดายัดเรื่อยๆอ่ะ แมงดายัดมาแมงดายัดมา จับมึงฆ่าเสร็จแล้วมึงถอยมาเว้ยมึงไม่ต้องเตะก็ได้มึงฆ่ามึงเรื่อยๆมึงฆ่ามึงเรื่อยแบบมึงไม่ต้องแหลมไปอ่ะ ถ้ามึงแหลมพระเล่นยากเว้ยพระตายมึงก็คือตายหมดอ่ะก็คือแพ้อ่ะโซนอ่ะ ไม่ต้องขึ้นไปเตะมึงปล่อยเลยมึงปล่อยเลยไม่ต้องขึ้นไปเตะปล่อยเลย มันชุบก็ไม่ให้มันชุบขึ้นมา
ไอ้ยิ่งไม่ต้องชุบ
ชุบก็ฆ่าใหม่
ไอ้มึงต้องเตะนะมึงชุบมึงได้ชุบได้ชุบเพื่อนได้ชุบเพื่อน
มึงปล่อยมันชุบเลยมันอยากชุบอ่ะชุบก็แค่ฆ่าใหม่เว้ย
แปดเคลียร์ครับฝั่งแปดเคลียร์
กูยัดมันดายัดมันดายัดมันดาไปแล้ว
ฝั่งแปดเคลียร์
แปดเคลียร์ครับแปดเคลียร์
ฝั่งเจ็ดเป็นไงบ้างยัง
ไอเดียเอาแลนออกดิยัดมันดาอยู่ ไม่ต้องออกไปไกลนะเดี๋ยวมันออกไปไกลนะ แค่เท่าที่ถึงเอาเท่าที่ถึง ไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องเอื้อม
ไม่ต้องเกินแลน
มึงไม่ต้องเอื้อมอ่ะเอาเท่าที่ถึงอ่ะ
ลงมาตรง
ไม่ไหวบอกนะไม่ไหวบอกได้
ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ไหวอยู่ไหว
เฮ้ย ตายกูตายโอ้ยยังวะ ฮิวไว้หน่อยฮิวหน่อยฮิวหน่อยฮิวเพื่อนหน่อยพระ ยังได้อยู่
มันอยู่ข้างล่างนะมันอยู่ข้างล่างข้างล่าง
ช่วยบอกนะ
มันด้าล่างมันด้าล่างมาแดงล่างสาด damage ลงล่างสาด damage ลงล่างหน่อยโหลไหนไหนขอพ่นล่างขอพ่นล่างล่างมึงเลยใต้ตีนมึง
ใต้ตีนอ่ะ
สาด damage มาใต้ตีนสาด damage มาใต้ตีนใต้ตีนเลย เอาแรงออกอีกเอาแรงออกอีก แรงออกอยู่ มันได้อยู่ เสามึงเดือดปะเสาโน้นอ่ะ
เงียบแล้วให้ช่วยบอก
ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่
มันอยู่ขวาพี่อยู่ขวา
ไอ้มึงฟังกู3 2 1แล่นมาขวาบีบขวามาบีบขวามาแล่นมาขวาบีบขวามาแล่นมาขวา
แล้วไงแล้ว
ไอ้นั้นซ้ายสัตว์ขวาเอ้ย
ขวาขวาอยู่ขวา ซ้ายมันเติมมา
บอกให้ล็อกจอคุย บีบมาเลยมึงบีบแล้วเตะเลยไอ้มึงฟังกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมแล้วมึงเตะซ้ายดิกลับมาที่เดิมแล้วมึงเตะซ้ายไป
เตะซ้าย
เตะซ้าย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 กลับมาที่เดิมเตะซ้าย
มัน
เจดช้างกำลังจะออกแล้วออกแล้วออกแล้วเริ่มออกแล้ว
ช้างออกมาแล้ว
ใช่ช้างเริ่มออกแล้วเจดเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้ว
เจ็ดจอ
เจ็ดจอนะเจ็ดจอนะรอก่อน
โดนตายแล้วออกมา
มาเดินมาสะพานฝั่งแปดเดินมาสะพาน แล้ว ดำหน้าสะพานเพื่อน
ขอเมดิโอลงหลังสะพานหน่อย
เออมันไม่มีแรงอ่ะสวยสวยสวย บีบเตะไปบีบเตะไป
สวยสวย
มันเอาแอดหลุดไป
โอเคเมดิโอสวยครับ
สวยสวย
เอ้ยชูล่าดูเสาดีๆนะชูล่าดูเสาดีๆนะ
เสาดีๆนะ
ไล่ไปครับไล่ไปเคลียร์ให้หมด เราค่อยกลับไปสามแยกใหม่ หมดแล้วเนาะกลับไหม
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
แล้วไอ้เสาเจ็ดมึงถอยมาหน่อยมึงจะไป safe zone เขาไล่
สัตว์ไปกับสามแยก
ถอยมาหน่อย ดึงแรงถอยมาหน่อย
เยอะ กด ไปกด map โดน
ไอ้มึงชุบละเชลมันดิละเชลตายอ่ะชุบมันขึ้นมาดิละเชลดึงกลับมา
โดนน้องว่ะ
โดนรับน้องเหรอเพิ่งย้ายแนวโดนเลย
ชักมาชักมาชักมา
ออกแล้วจะเอาเจดช้าออก
แลนออกแลนออกแลนออกแล้วแลนออกแมงดาแล้วแมงดาหน้าแล้วแมงดาหน้าแล้วแมงดาหน้าแล้ว
หนึ่งนาที
เมทิโอยัดดงมายัดดงมายัดดงมาไม่มีแลนไม่มีแลนไม่มีแลนขอเมทิโอดึงขอเมทิโอดึงไม่มีแลนไม่มีแลนเลย เอาแลนออกอยู่ไม่มีแลนอีกไม่มีแลนอีกยัดมายัดมาไม่มีแลน
ติด safe ติด safe เลยนั่นน่ะ
ติด safe zone เลย
อ๋อมันบุกฝั่งขวาไม่เข้ามันจะเปลี่ยนไปซ้ายเจออยู่ดี
ฝั่ง
ซ้าย 3 perfect ใน30วิ
โอเค
สะพานแปดมาสี่มาที่หนึ่งละสะพานแปดมาที่หนึ่งละ
มาด้วย
แล้ว
แปดมานะ
ครับ
เข้าเยอะเข้าเยอะ
เหลือ19วิ
เดี๋ยวฟังกูนะทุกคนนะเดี๋ยวบ้านเนี้ยเพอเสร็จปุ๊บอะกดวับลงบ้านม่วงใหญ่
หน้าสะพาน
รับทราบ
ลบแลแล้ว
สวยสวยสวยก่อนไม่ได้โอลง
ช่วงเวลาน่าเบื่อกำลังจะหมดไปเดี๋ยวเราไปมันกันดีกว่าเพื่อน
ๆมาไปม่วงใหญ่ม่วงใหญ่ม่วงใหญ่
มา
ธรรมดา
เอ้ยขอแลนหน้าขอแลนหน้าบันไดแลนหน้าบันไดสาด damage ไหมสาด damage ไป แลนหน้าบันไดแล้วนะฟังกู3 2 1เดินขึ้นมาชิดซ้ายสุดไอ้ซ้ายสุดแลนซ้ายสุดแลนซ้ายสุดบันไดบันไดก็ล่าแล้ว
บันไดก็ล่าแล้ว
ค่ายหมดเลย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  งานชิวจัดมึงฟังวนซ้ายหินนะวนซ้ายหินนะ วนซ้ายหินนะเจอนี่นะเจนเจอ
แลนหน่อยแลนหน่อย
หินไปเดินมาเดินมาเดินมาสาด damage มาสาด damage มาตั้งตรงนี้แหละตั้งตรงนี้แหละตั้งตรงนี้ขอแลนกระจายไม่เอาแลนเดียวขอแลนกระจาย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 สาด damage มา
สวยสวย
มึงมากูสาด damage ทางขวาทางขวามีสาด damage มาทางขวาสาด damage มาทางขวาสาด damage มาทางขวา
นี่หว่า
สาด damage มาทางขวาเออไม่กลัวสาด damage มาทางขวา มึงมาชิดล่างชิดล่างชิดล่างขวามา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 ชิดล่างขวาเลยชุบเพื่อนมา
เพื่อน
ล่างขวาชุบเพื่อนมา
ชุบ
โอ้ damage โคตรแรงเลย
เป็นไงงะนี่แจนนะ
โอ้นี่แค่แจนนะสัตว์
นี่แค่แจนนะ
ยัง
ยังไม่ถึงไหนละ
มึงหมุนจอไม่เหมือนกันด้วยแหละกูบอกเลยแต่ละช็อตอะ กูบอกซ้ายมึงเดินขวากูบอกขวามึงเดินซ้าย
เดี๋ยวเนี้ยอันเนี้ยล็อกจอเลยได้เล่นพร้อมกันด้วย
ได้มึงขึ้นเสาสี่มาขึ้นเสาสี่มาขึ้นเสาสี่มาขอเล่นมาได้เสาสี่ขอเล่นมาได้เสาสี่ขอเล่นมาได้เสาสี่ สาด damage ขึ้นไปสาด damage ไปไอเดียไปเอาเลนออกไปเอาเลนออกเลยเลนแมงดามา
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ยัดมายัดมายัด skill มายัด skill มา ตุล่ามาจับดิโดดไปจับดิจับแล้วบอกด้วยเว้ย เตะดิเตะเตะเตะหน้าบันไดเตะหน้าบันไดเตะได้เตะเตะหน้าบันไดเตะได้เตะ มึงฟังกูสาบสองเดินขึ้นซ้ายมาเดินขึ้นซ้ายมาขอแรงทางซ้ายเดินขึ้นบันไดมาเดินขึ้นบันไดมาเลยทะลุตั้งตรงนี้แหละตั้งตรงนี้แหละแล้วมึงสัด damage ทางขวา แล้วมึงเตะเตะได้เตะเลย เตะในดงเตะในดงไป เตะอยู่กูเตะอยู่ แค่เรามั่วว่ะเอ้ยชิดซ้ายสุดดิมึงลองชิดซ้ายสุดนี้มึงชิดกำแพงซ้ายสุดดิวิ่งทิ้งมาดิเข้ามุมซ้ายสุดมาดิมึงลองเข้ามุมซ้ายสุดมาดิอย่างนี้เราเคลียร์ไม่ได้ปะ เออเนี่ยแล้วมึงบีบขึ้นมาอ่ะบีบขึ้นซ้ายมาเรื่อยบีบขึ้นซ้ายมาเรื่อยบีบขึ้นซ้ายมาเรื่อยค่อยบีบ ค่อยบีบแล้วเตะไป บีบแล้วเตะมาเรื่อยบีบแล้วเตะมาเรื่อย เตะมาเรื่อยเออเนี่ยวนบันไดอ่ะวนมาเรื่อย
สวยสวยสวยเพื่อนเล่นดีเล่นดี
เนี่ยบีบมาเรื่อยบีบมาเรื่อยข้างหน้าเจอนะเล่นต่อนะไม่ถอยนะฟังกู3 2 1ขอเล่นหน้าบันไดบนขอเล่นหน้าบันไดบนขอเล่นออก ไปมาเดินมาเดินมาบีบมาบีบมาบีบมาอีกเตะเตะเตะในดงเตะในดงตั้งก่อนตั้งก่อนเตะในดงก่อนเตะในดงตั้งก่อนเตะในดงก่อน เตะในดงมึงฟังกู3 2 1บีบขวามาบีบขวามาบีบขวาเพื่อนเดินมาเลยเดินมาเลยเดินไม่เตะแล้วทิ้งแม่งเลยเออบีบมา
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ช่วยกันหน่อยเว้ยพาราไม่ได้มีแค่เดียวเอาออกให้หมดเลย
แล้ว
เออมึงฟังกูชิดขวาล่างสุดนะดงหลักชิดขวาล่างดงหลักชิดขวาล่างดงหลัก
มันอยู่ข้างบนพี่มันอยู่ข้างบน
ดงหลักชิดขวาล่างแล้วสาด damage ไป มึงฟังกูไม่เข้ารูนะมึงกลับมึงเดินซ้ายกลับมาในหินดิเดินซ้ายกลับมาในเสาดิในเสาในเสา เดินซ้ายกลับมาในเสาเดินซ้ายกลับมาในเสามึงมายึดเสาก่อน
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
ไอ้มึงฟังกูมาไอ้ชิดกำแพงขวาชิดกำแพงขวาขวาล่างขวาล่างมุมขวาล่างมุมขวาล่างฟังกูเชื่อกูเว้ยมุมขวาล่างมุมขวาล่างมึงมาตั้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 ง
ตรงที่แลนตรงที่แลน
มาตั้งเลยมาตั้งเออเนี่ยแล้วมึงสาดมันลงไปดิมุมเนี้ยมุมเนี้ยหัวมุมเนี้ยเหลี่ยมเนี้ยมึงสาดลงไปดิเออมึงฆ่าดิสาดมันลงไปดิ เออมึงสาดตัดไปก่อนสวยตัดไปงั้นแหละ ตัดไปตัดไป ตัดจะขาดเยสแลนแลน มึงกลับมายึดเสากลับมาในเสากลับมาในเสา กลับมาในเสาเพื่อน
ขวาเข้า
มาเอาเสา เสาเป็นเสาเรายังวะมึงฟังกู3 2 1เข้าขวามาเข้าช่องแคบมาเข้าช่องแคบมาเพื่อนหนีเลยหนีเลยเข้าช่องแคบมาเข้าช่องแคบมาเข้าช่องแคบมา ถ้าขวามามึงไอ้ถ้าซ้ายมามึงรู้นะลงล่างนะมึงฆ่าในหินได้หมดเลย
แล้ว
สวย สวยแลนออก
เอ้า
เกี่ยวอะไรวะนะ
เอ้ยเราตายเยอะนะเราตายเยอะนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มาตีหิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กดออกเลยไหม
กดที่กดออกสถานที่กดสถานที่
ไอ้เซฟมึงดันออกมานี่มึงดันออกมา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 เลยดันออกมาเลยไม่ต้องกลัว damage ด้วยดันออกมาเนี่ยดันออกมาจะตั้งสามแยกเลยมึงฆ่าตรงนี้แล้วตั้งสามแยกเลยไอ้พวกที่ตามออกมาเนี่ยพวกที่เนียนๆน่ะมึงฆ่าให้หมดเลยในดงอ่ะ
รับหน่อยครับ
ได้แล้วได้แล้วสามแยกแล้วสามแยกแล้ว
สามแยกเลยสามแยกมาสามแยกมามาเสาเจ็ดเลยเดินไปเลย
เสาเจ็ดมีคิวอยู่
มีคนนะ
เจ็ดมีคิวอยู่
มึงเดินมาเดินมาเดินมา
แลนน้ำหน่อยแลนน้ำหน่อยแลนน้ำหน้ารับหน่อย
ไม่ทันหรอกไม่ทันหรอกเออสวย
แล้ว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 
เดินนำเลยมึงเดินเดินเข้าเลยเอาแลนออกไปเอาแลนออกไปแลนออกกูจะไม่ได้อยู่
ลบแรงลบแรง
สวยสวยจับเยอะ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 เออ
ล้างแลนมาล้างแลน
เดินบนซ้ายได้เว้ยเพื่อนเพื่อนเดินเดินลงซ้ายมาเดินลงซ้าย
ลงล่างนะลงล่างนะลงล่างนะเวียนล่าง
เดินบนซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนบดี เตะเตะหลดเตะหลดขวาเตะหลดขวา
เวลาตายแล้วกดเลือกกลับมาเสาต้องเลือกอะไรนะ safe zone ปะ
ข้างล่างปะ
หรือว่าเลือก
ที่มั่น
ฐานที่มั่นใช่ไหม
ฐานที่มั่น
เออจำไว้ โอเคจำกันไว้ด้วย
มึงกูทิ้งหนึ่งไปสองครับทิ้งหนึ่งมาสองครับงานมันมาสองมาปิด skill ปิด skill มาสองเจอสองมึงมาในหินก่อนมาในหินช่องแคบนะช่องแคบสองนะขวาสุดนะเพื่อน เดินมาเดินมาเดินมาเลยเดินมาเลยเดินมาเดินมาในหินนะขอแลนขอแลนในหินขอแลนในหินขอแลนในหิน มึงสาด damage ขวาไปสาด damage ขวาไปสาด damage ขวาไปเอาแลนออกไปเอาแลนออกไปเอาแลนช่องแคบเอาแลนออกเลย damage ฟรี damage ฟรีเพื่อน damage ฟรี damage ฟรี สาดมามึงสาดมาสาดมาสาดมา
แรงแตกแล้วแรงแตกแล้วแรงแตกแล้ว
สาดมาสาดมาสาดมาสาด damage ไม่สาดมาสาดมาอีก
สวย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 โอ้สวยสวยสวย
สวย ไปถึงข้างหลังมึงฟังกูมึงฟังกูปาดมาขวาล่างปาดมาขวาล่างจอปาดมาขวาล่างจอขอเลนขวาล่างจอขอเลนขวาล่างจอแล้วขอเลนขวาล่างจอเออมา
ลงแล้วลงแล้วไปไปไป
กิวมาทั้งกิวทั้งกิวเดินมาทั้งกิวเพื่อนเดินมาทั้งกิวเออแล้วบี้ขวามาบี้ขวามาขอเลนขอเลนนำบี้ขวามากูอยากเล่นเสกเลยว่ะขอเลนนำบี้ขวามาบี้ขวามา
แล้ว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 
เออเอาเลนมาเลนมาบีบให้หมดบีบให้หมดบีบให้หมดบีบหมดขึ้นมาข้างบนขึ้นมาบนขวาเวียนมาบนขวาเวียนมาบนขวา
เตะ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 ด้วยเตะด้วย
เออเตะเลยเตะเตะเตะ
สวยมากสวยมาก เสียมากเสียมาก
มาเตะในหินมาเตะในหินมาเตะในหินเพื่อน ฆ่าเลยฆ่าเลยในหินฆ่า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 
ไปปั๊มคิว
บีบไปทางหนึ่งบีบไปทางหนึ่งบีบไปทางหนึ่งเลยบีบไปทางหนึ่งบีบมาเรื่อยๆบีบไปทางหนึ่ง ฆ่าไอเราไปจะไปยึดเสาหนึ่งไว้เพื่อนขอช่องแคบขอเดินไปช่องแคบซ้าย ช่องแคบเลขหนึ่งไอเสาหนึ่งอ่ะมึงฟังกูสามตัวเอา
มาแล้วปล่อยข้างหลังแล้ว
แคบมาออกแคบมาออกแคบมาออกแคบมามาเอาเสาออกแคบมาเอาเสาเลย เดินออกมา
รับหน่อยรับ
ขอเล่นเสาขอเล่นเสาขอเล่นเสาสวย ลงซ้ายนะดงหลักอยู่ซ้ายไอยอยู่ล่างเสานะล่างเสา มึงยึดเลยเตะด้วย
แลน
เล่นเลย ไม่มีอะไรละ ยึดก่อนผมตีแล้วเหรอ มึงมา เมนมินมาไอ้มาขอไอ้เราเรียกแล้วช่องแคบช่องแคบช่องแคบสายช่องแคบช่องแคบช่องแคบอะไรออกอะไรออกสวย ยัดแมงดามายัดแมงดายัดแมงดามายัดแมงดามายัดแมงดามา ยัดแมงดาอีกฟังกู3 2 1วิ่งวิ่งขึ้นซ้ายบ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 นแล้วสาดดาเบลลงข้างล่างวิ่งขึ้นมาซ้ายบนซ้ายบนสวยสาดดาเบลลงข้างล่างเลยสาดดาเบลลงข้างล่างเอาแลนออกเอาแลนข้างล่างออกให้หมด
ออกแล้ว
แลนข้างล่างไปสวยอย่างนั้นแหละ
แลนดงเราหายแล้ว
ถอยมันถอยมันถอย
มาแล้ว
มึงฟังกูบีบขวาล่างมาบีบมาขวาล่างบีบมาขวาล่างลงมาตรงๆเลยเพื่อนสาดดาเมจมาตรงๆเลยบีบมาขวาล่าง ช่องแคบสวยแมงดาแล้วแมงดาแล้วช่องแคบแมงดาแล้ว เดี๋ยวเพื่อนตีไม่เป็นไร เฮ้ยข้างหน้ามีข้างทางขวามีนะไอ้ทางขวามีทางขวามีเสาเจ็ดทางขวาเล่นทางขวามีเสานะ ฆ่าเลยฆ่าเลยฆ่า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  มีคิวเอกนะคิวเอกนะคิวเอกนะตั้งตรงๆนะตั้งตรงๆนะสาด damage ขวานะ รอปักกู3 2 1ขอเดินเดินขวานิดเดินขวานิดเดินค่อยๆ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 เดินปักกูไอเดีย3 2 1พาราไปเป่าแลนออกเป่าอะไรเป่าแลนออกเป่าแลนออก
ลบแล้วลบแล้วลบแล้ว
ไม่ได้ยัดมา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  เล่นเล่นไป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 สาด damage มาฟังกูดงหลักเดินเดินล่างเดินดงหลักเดินล่างเดินดงหลักเดินล่าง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  เดินล่างเอาแลนออกให้หมด
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมายัดซีซีมาเรื่อยยัดซีซีมาเรื่อยค่อยเดินมาค่อยเดินมาเดินมาเพื่อนเดินมาขอแลนล่างขอแลนล่างขอแลนล่างเดินมาเดินบีบมาอีก เดินมาอีกเดินมาอีกเดินมาอีกนั่นมันต้องหนีเดินเดินหนี
บีบไปบีบ
ถอยมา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 ล่างเลยล่างล่างจอล่างจอหันจอเหมือนกันสวย
แรงกระจายหน่อยแรงกระจายหน่อย
มึงตั้งเสาสามตั้งตรงเนี้ยตั้งตรงเนี้ยตั้งข้างเสาไว้มึงฟังกู3 2 1มึงเล่นกับเอกเล่นกับเอกเล่นกับเอกเล่นไปเอาเลนออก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 
แล้วแล้วแล้ว
สวยยัดมันยัดมันยัดมันแล้วไปจับหน่อยไปจับหน่อยไปจับหน่อยเพื่อนไปจับหน่อยไปจับหน่อยไปจับหน่อย
จับหน่อย
เฮ้ยบีบขึ้นมาบีบขึ้นมาบีบมาค่อยๆบีบค่อยๆบีบบีบ
ยับ
เพื่อนมาเพื่อนมา
เร็ว
กลับ
เร็วเร็วกว่านี้
มันไปไหนหรอวะ
มันขึ้นเสาเว้ย
เสาไหนขึ้นเสาไหน
เสาสี่เนี่ยเสาสี่เนี่ย
มันอยู่บนอยู่บนน่าจะอยู่เสาสามปะ
ไอ้มึงมาเสาหนึ่งวิ่งมาวิ่งมาเสาหนึ่ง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 
แล้ว
วิ่งมาเสาหนึ่งวิ่งมาเสาหนึ่งวิ่งมาเสาหนึ่งน่าจะโดนเขาอยู่ มาเสาหนึ่ง บีบมาบีบมาบีบมาฆ่าบีบมาฆ่าบีบมาฆ่าเจอเนี่ยมึงฆ่าตามทางฆ่าและเตะนะไอ้พวกเนี่ยพวกเลกราชเนี่ยไอ้พวกหลงทางเนี่ยมึงฆ่าและเตะ มึงฟังกูบีบขึ้นเสาหนึ่งมาบีบขึ้นเสาหนึ่งไม่ตามนะไม่ตามไปทางนั้นบีบขึ้นเสาหนึ่งมาเพื่อนบีบขึ้นเสาหนึ่งมาบีบขึ้นเสาหนึ่งมา
รับเพื่อน
บีบขึ้นเสาหนึ่งมาขอเล่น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 บีบมาขอเล่นเตะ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 ได้เตะ มาสองตัวก็เตะเว้ยเผื่อไม่เป็นสุลต่าน
ในเสามีนิดนึงนะ
เรายึดไม่ได้นี่พี่
เรายึดไม่ได้ยึดไม่ได้เราบีบมาบีบขึ้นหินนะ
ทำแค่
เดี๋ยวเขาหินมาขึ้นหินมามึงฟังกูมาตั้งสามแยกล่างสามแยกล่างสามแยกล่างในหินในหิน ในหินมี damage ขึ้นขวาบนไป damage ขึ้นขวาบนไปเพื่อน damage ขึ้นขวาบนไป damage ขึ้นขวาบนไป damage ขวาบนไปในหินนะขึ้นขวาบนไป damage สายขวาบนไป
แลนหน่อยแลนหน่อยแลนหน่อย
สายขวาบนไป
ไอ้ยิ่งปัดไอ้ยิ่งปัด
สวยแต่เอ๊ะฟังกูสาดตรง damage หินสัตว์ได้หินสัตว์ damage มาในหินสัตว์ damage มาในหิน วิ่งขึ้นมาซ้ายบนอ่ะซ้ายบนเพื่อนซ้ายบนหินขอแลนซ้ายบนหินขอแลนซ้ายบีบขึ้นมาซ้ายบนบีบขึ้นมาซ้ายบน
แล้วขึ้นมา
สวยเออ
แล้ว
damage มาในหินสาด damage มาในหินขอ damage แรงๆหน่อยเว้ย
เฮ้ยเอกทองมาเอกทองมา
สาด damage มาในหินสาด damage มาในหิน มึงฟังกูสาด damage ข้างล่างสาด damage ข้างล่างสาด damage ข้างล่าง สาด damage ข้างล่างสาด damage ข้างล่าง มันมาเยอะปะวะ
แลนด้วยแลนด้วยในโรง
แล้วนี่
เยอะนะ
มึงฟังกูบีบขวามาต่อบีบขวามาต่อมึงวนหินขวาดิมาตั้งขวาสุดดิมาตั้งขวาสุดแล้วเตะดิมาตั้งขวาหินสุดดิขวาหินสุดขวาหินสุด ขวาสุดเพื่อนล็อกจอล็อกจอขวาหินสุดแล้วเตะเออ มึงเข้าในหินแล้วเตะเตะเลยเตะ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  เตะอีกเนี่ยมึงกระจุกไว้เนี่ยกระจุกไว้ตรงเนี้ย มึงกระจุกไว้ก่อนแล้วเตะเตะทำแล้วเตะทำแล้วเตะมันติด Stone Curse พวกมึงเว้ย ทำแล้วเตะ เนี่ยมึงสาด damage ไปทางซ้ายอ่ะสาดไปซ้ายไปเรื่อยๆแล้วไหนเอกทองวะ
ไอ้ทอง
ลงบันไดไป
มันกำลัง
ลงบันไดไป
มึงหาแกนครับ มึงเตะเตะเรื่อยๆเตะเรื่อยๆเตะเรื่อย
เอ้ยเสาหนึ่งเสาหนึ่งเยอะเสาหนึ่งเยอะงานเสาหนึ่งเยอะ
ๆเฮ้ยทำไมพาราลีเจนมาเล่นอยู่คนเดียววะกูเห็นพาราลีเจนมาเล่นเล่นเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยเล่นอะไรนี่
ขวา สะพานหรือทางตรง
ไอ้เดินเดินซ้ายเดินซ้ายออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายหาจอเหมือนกันออกซ้ายออกซ้ายมาออกซ้ายออกซ้ายมา
เพื่อนเราเพื่อนเราข้ามสะพานไป
เพื่อนยังไม่พร้อมเพื่อนยังไม่พร้อมนะ
ออกซ้ายมาเออออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยเฮียเหลือแค่นิดเดียวนาทีเดียวมึงกูไม่ได้สั่งอะไรมึงออกกันไปเองอ่ะกูผิดอะไรอ่ะ เดินออกมาฆ่าเลย ฆ่าที่ฟงฟีดน่ะมึงไปทางเสาหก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 เดินซ้ายมา เดินซ้ายไปหก เดินซ้ายไปหกเจอนะ
เอาเลเจน
teleport
เจอแค่สองสามตัวเนี่ย เอ้ยเสาสามเสาสามขึ้นมาเสาสามเสาสามไม่เล่นเสาสามไม่เล่นขึ้นเสาสามมาบีบขึ้นมาได้มาเลยบันไดซ้ายเนี่ยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวไปเอาอะไรออกดิกูแมงดาบแล้ว ฆ่าไม่ให้หมดดิปอดทำไมคนมันเยอะจังวะ
สองคิวอ่ะ
ฆ่าเลยฆ่าเลยเตะเลยเตะได้เตะเตะได้เตะพาราเตะดิพาราเตะพาราเตะ ไหนบีบมาแรงตามมาแล้วบีบ
แล้วข้างหลังมีไหม
ใช่เหรอ หลังเมียใหม่ก็
ใหม่มาอยู่อะไรจัง
แอปใหม่ปอมเมียใหม่จริง
เขาเมาเหี้ยอะไรวะ
ตรงกลาง
ไอ้ฟีมึงฆ่าดิมึงฆ่าดินี่ผู้เย็นมึงฆ่าดิมึงบีบมาเดินมาเดินมามึงฆ่าดิมึงฆ่าไม่หมดฆ่าดิองค์เอกน่ะตัวสองตัวเนี่ย
ฟีดซ้ายฟีดซ้าย
ฟีด
มึงตั้งล่างบันไดเลยตั้งล่างบันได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  ไอ้มึงดาไปใส่ซ้ายมาดาไปใส่ซ้ายดาไปใส่ซ้ายเพื่อนดาไปใส่ซ้ายดาไปใส่ซ้าย แลนทิ้งไว้แลนทิ้งไว้แลนทิ้งไว้
แลนหมดแลนหมด
แม่ไอ้ยันนี่แม่งมาแค่ตัวสองตัวนะเมื่อกี้
สัตว์เอ้ยไม่จะหล่นกันหมดอะ
เออเยอะนี่หว่าไม่ตัวสองตัวเยอะเยอะลูกคิวคล้ายกัน
เอิน เราสัตว์
รีเจนก็มารีเจนมาด้านซ้ายอ่ะ
damage แม่งแรงชิบหายเหี้ยทำของเลยสัตว์ยันแม่เดี๋ยวใครไม่ทำของนะกูเตะออกคิวแค่นั้นแหละ